เอาฟิตแล้วป๊าดเกาหลีสู่ meeting แล้วก็ไปบาห์เรนกลับมาตวนที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วนะครับวันนี้กินข้าวมันไก่ ฝีมือเชฟโตเกียวมิวสิกพี่น้อง บรรยากาศด้านหลังกำลังฝึกแต่งหน้าเรียนแต่งหน้านะครับเข้าคอร์สแต่งหน้าหันหน้าเข้ากระจก เมื่อนี้สิมาเข้าคอร์สแต่งหน้าเลือกเลือกแบบหน้าและผมที่ดีที่สุด รองเท้าแดงวันนี้มารองเท้าแดง สีแดงแรงฤทธิ์มาก มาใหม่ๆสุดๆเลยนะครับแต่ไม่รู้จะออกงานไหนเพราะว่าชุดแดงยังไม่มี ก็เรียกว่าชุดแดงพี่น้องอันนี้รองเท้าบูทใหม่สีแดงแดงแปรด สาวๆกำลังหันหน้ากระจกแต่งตัวอยู่ say hello หน่อยครับ เออ ไม่รู้ใครเป็นใครเนาะตอนแต่งตอน meeting กับตอนนี้ก็ คล้ายๆกันอยู่เนาะ
ที่เหลือกำลังมานะคะไม่ได้ไม่ได้ไปไหนนะคะไปซักผ้านะคะ
เอาเดสเตอร์คือเดซัมนี ทุกคลิปโปสเตอร์คือบโคบออกระบอ
ดูผิด นับดิ
ไม่แต่ เอฟ ซี เขาเนี่ยนับจริงๆนะ
ฉันยอมอยู่
อัน น้องแบมเกี้ยวปอกับอันไปนอนเอาอันอยู่ย่างกับว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
เออ
อย่างผู้นั้นผู้นี้ขยับกับ เอฟ ซี เขาจับตามองดีเพราะนั้นแล้วนะครับดีแล้วจับตาอีกโปสเตอร์
เท่านั้นแล้วอย่าพลาด
โปสเตอร์ครบโปสเตอร์ขาดหนึ่งคน บางงานโปสเตอร์ไม่ครบเพราะว่าไอ้บางคนกับประเทศไทยไปพี่น้องมันกับบุครบอันนี้คือแต่งหนาเพื่อผลงานที่ดีแปดตุลาคมนี้นะครับพี่น้องฝากติดตามน้ำแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจค่ายเพลงเพจเพื่อนฟินแลนด์มาหอดจอดถึงเมี่ยงไทยเราได้พี่น้องเด้อรายงานเหนือรายงานตัวตัวจริงเสียงจริงเพื่อกินเขา
วันนี้เขา มาเรียนสอนแต่งหน้าเฮ็ดผมนะครับเนาะ
ไปทุกวันทุกวันแต่งไปทุกวันก็จะนี่
จะเป็นยังไงเนาะอีกคือกันบ่เนาะนี่แต่ละคนนี่
มีมันบัง
ลงรองพื้นเลยเอารองพื้นอย่างเดียวก่อนนะรองพื้นรองพื้นที่ตัวเองมีอย่าเพิ่งลงอย่างอื่นนะคะ
ลองลุ้นกันนะครับ
เฉพาะรองพื้นก่อนนะ
คืออะไรสัน
ตกมาแล้ว
จำไรบ่เนาะนี่
ใครลง cushion ขอ cushion อันเดียวก่อนอย่าเพิ่งลงไฮไลท์ใดๆทั้งสิ้นนะขอขอขอสีเดียวก่อนนะ
นี่น้องเรียนหงายนะครับ เรียนสาย โอ้ย ครับเดี๋ยวมาเบิ่งสิเป็นยังไงแต่ละคน
แต่ละคนใช้เวลาแต่งหน้า แต่งหน้าอย่างเดียวกี่ชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งใช่ไหม
พี่เมย์ก็สู้
บอบริสู้มันไกลอยู่
ขอบใจเด้อ
ว้าจำได้บ่นี้
อ่ะงั้นงั้นตีตีหนึ่งชั่วโมงก่อนนะ ตีหนึ่งชั่วโมงแสดงว่าใครช้ากว่าหนึ่งชั่วโมงต้องปรับนะคะ ต้องให้
ตอนนี้สิบแปด
มันจะ เกี่ยวกับการพักผ่อนเกี่ยวกับเวลาที่เราไอ้นี่ด้วยแหละ
ให้มันเข้าหน้า
ลุ้นกัน
ตบตบเข้าไป
สิคือกันว่า
เลี้ยวลายกับบดีโดนลายกับบนทางงาน
แค่ใจก็ มือลุกเลยจ้า โอ้ไม่พองฟองน้ำไปเรื่อย
นี่คันถ่ายมาก
ก็
เลียข่าวมาก
นี่น้องนาย
ลงไปก่อนลงไปก่อนพวกเธอจะรู้เอง
มากัดแต่มือตบเลยสิแม่เพิ่นบอใส่อันฟองน้ำ
เอาเอา
เพิ่นบอใส่
เอาคือว่าใส่
สีเดียว
ฟองน้ำ
ฟองน้ำ บ่ถนัดบ่
อย่าเพิ่งไฮไลท์เด้อ
นี่เดี๋ยวมีอยู่บ่ถนัด
มือตบอาจารย์ เลือด
จะใช้อะไร
ฉันมากลาย
ลงไปก่อน
เดี๋ยวที่อย่า
นี่พี่ไม่ยาแล้วเลย
มีคนจำได้บ่เนี่ย
หน้าเราตัวใคร
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาล่อเบิ่งพี่น้อง นี่ผู้คุ้มครับผม
รอดูค่ะ
ผู้คุ้ม
คุ้มกับท่านได้นอนแขวกับท่านได้แปลง ลงเครื่องมามาเลย
รอติดตามรอติดตามในจะอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องจะเป็นยังไงมื้อนี้
ก็ลงนิ้วก็ก็เลือดค่ะ อยากได้น้ำ
ใช้อะไรลงรองพื้นขามือน้ำตาลแรก
แค่แปรงเดียวเลย
อ่ะไหนเอามาเอาแปรงน้ำมา ใช่ไหม เห็นมันเห็นมันกระจายฮอต เห็นมันกระจายออกอีกไหมเมื่อกี้มันเป็นปืนยนต์บอ
อืม
เพื่อเอาออกอีก เอาออกให้มัน ขอบมันอยู่ตรงไหนลบขอบมันอันนี้ลบขอบมันนี่ เห็นปะ
ตรงนี้ก็ต้อง
ใช่ใช่ ลบขอบมันให้มันรู้สึก ลบขอบมันให้มันให้มันให้มันเนียนที่สุด อ่ะตอนนี้ ตาตาเรามีสองสีแล้วใช่ไหมคะ สีอ่อนทั่วเปลือกตาสีเข้มเฉพาะหางตามาถึงแค่กลางตาเนาะใครที่ใครที่มีแปรงที่ไม่มีสี วนทั้งตาน่ะให้เท่ากันให้มันให้มันลบขอบอันไหนที่เห็นเป็นขอบสีลบออกมาลบลบขอบสี เกลี่ยออกมาเกลี่ยขอบสีไหนไม่ยัดดูหน่อย ขอขอแปรงที่แปรงเปล่ามีบอถ้าไม่มีแปรงเปล่าแปรงแปรงที่ใช้สีน้ำตาลก็ได้ เอาแปรงสีน้ำตาลก็ได้
อาแต่งงานแล้วจะแต่งเองคุยคุยกัน
ของไม่ยัดดูนะ
แล้วก็
มันมัน โอเคแล้วแต่ว่า แต่ว่าลบขอบไปในที่ขอบลบขอบ
สวัสดีค่ะ
ลบลบให้มันเป็น
เขาเห็นผ้าสีน้ำตาลใหญ่
ลบ
ถ่ายรูปเป็นรูปอะไรนะในจอ
น้ำตาลมง หนึ่งโมงเหรอ สองโมงสองโมง
ค่ะอาจารย์ เอ่อสรุปสคริปต์